ว้าว ทุเรียน ทุเรียนเนื้อไก่ฉีกว่าซั่น ก็ยังมีให้กินอยู่เนาะค่ะ เพิ่นมาขายอยู่งานเจดีย์ หมอนทองป่าละอูค่ะ เบิ่งค่ะ ของหมอนทองป่าละอู โอ้ ภูกำลังน่ากินทั้งนั้นเลย เห็นเนื้อจั่งซี้ก็น่ากินเนาะค่ะ ดีกว่าซื้อยกลูกยายว่า พู้นน่ะ เหลือง
เลือกได้นะครับเลือกได้นะครับ
ขีดละห้าสิบเก้าบาท ประมาณสามขีดสี่ขีดนี่ละเนาะค่ะ คู่หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ราคา ค่ะ ราคาเพิ่น
เลือกได้พี่เลือก
ไก่ค่ะ ไก่ทอด ทั้งปีกทั้งน่องเนาะค่ะ ราคาสิบบาท สิบบาท ยี่สิบบาท มีข้าวเหนียวพร้อมค่ะ ค่ะ
ระวังกันด้วยจะมาร่วงกระโดดได้ แต่คิดว่ากระเป๋าร่วงหายบ้านคืนหรือยังไม่รู้
ชิมก่อนได้จ้าไว้ก่อนได้จ้า ได้จ้าร้านนี้ใจดีชิมฟรีจ้าชิมก่อนได้ครับผมไว้ก่อนได้ครับ แวะแวะก่อนนะพี่แวะก่อนได้เลยชิมก่อนได้ครับแม่ครับแม่จ๋าร้านนี้ใจดีชิมฟรีจ้าแม่จ๋าไว้ก่อนนะครับผม ตัวใหม่จ้าแม่จ๋าไว้ก่อนนะครับผม อันนี้หวานน้อยจ้าอันนี้หวาน แม่โจ๊ะเจ๊เจ๊ไม่ไว้ไม่โจ๊ะไม่เจ๊ไม่ไว้ก่อนได้เลย
ตามด้วยตัวเองนะครับดอกไม้หยิบได้เลือกได้ตามใจชอบ มากันใหม่ๆสดๆ
เอาใหม่ๆ
เนี่ยใหม่ทั้งหมดแม่ค้ากำลังทำอยู่นี่บนขึ้นมาเรียกแต่ขาย
ใช่ใช่
เอาเถอะ ขอบคุณนะคะ ขาดทุนนะซื้อสี่สิบบาทเราซื้อตั้งร้อยที่ โอเค
สิบแปดนาที เออแป๊บเดียวพี่น้องพระอาทิตย์กำลังจะลง
ขนมลาค่ะ
ยายซื้อไปถุงหนึ่งละค่ะ
ลงรับขอบฟ้า
สามถุง
สี่สิบสามถุงร้อย
การเวลาภาคกลางวันกำลังจะผ่านพ้นไป
ซื้อไปชิมดู
แต่
ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องมาซื้อวันหลังมีงานตั้งหลายวัน
จะแปรปรี
มาสักถุงก็ได้
หรือที่เราเรียกกันว่ากลางคืน
นะ
พี่น้องเดินที่เลิกกันเลยจากไหนก็มามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่เรามาแล้วก็ไม่ต้องลังเลใจกับพี่น้องก่อนที่เราจะไปเดินหยิบเดินช้อปเดินซื้อสินค้า
ถุงเดียวสี่สิบบาทสามถุงหนึ่งร้อยนะคะ
ต่างๆกัน ไม่ว่าท่านจะมากันเดียวเดียวมากันเป็นคู่มากันเป็นครอบครัว หรือจะมากันเป็นหมู่เป็นคณะ ความพร้อมเออ ร่วมกันด้วยประการ มาจากที่ไหนอีน้องชาย
ขาหมูเยอรมัน
จะได้ซื้อด้วย
ขานี่
มาจากที่ไหนครับ
สองร้อยเนาะค่ะ
อ๋อ
ขานี่สองร้อยยี่สิบ
ซอย
อู้ย
อ๋ออนุโมทนา
คันบ่เกรงใจไขมันเป็นตาซื้อเนาะค่ะ
โชคด้วยให้รวยทรัพย์
พู้นน่ะขาบักใหญ่หนึ่ง
ดูเลขไปแล้วจะ
สองร้อยยี่สิบถ้าอยู่หลายคนคุ้มเดะค่ะ
นะร่วมบุญ
แต่ยายสองตายายบ่
ก็ขอประกาศ
กินบ่ไหวดอกเนาะค่ะ อู้
สายทาน
พู้นค่ะ
สาธุชน
ต้มแล้วก็มาทอดเนาะค่ะ ขาหมูเยอรมัน
ดอกไม้ทุกเทียนทองไหว้พระเรียนเชิญน้องชายคนใจหล่อใส่เสื้อ
ค่ะ อันนี้ หมูกรอบก็มีเนาะค่ะ
อะไรสีแดงอ่านี่ก็ตอบเลยนะ
อันนี้หางหมูค่ะ
นะครับเนาะตั้งแต่
หางหมูทอดกรอบของเพิ่น
ตัว
หางหมูทอดกรอบหางละร้อยว่าซั้น
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อ
ค่ะ เจ้านี่ก็ขนมหวาน
สาธุนะสาธุเนาะท่านใดติดพระป่าลอยฟ้าหนึ่งร้อยบาทรับนะครับนี่ครับนะวัตถุมงคลครับนะอ่าเป็น
สอง โอ้ยน่ากิน นี่จ้ะ
นะครับนะขุนพลพระเครื่องครับขุนพลหนึ่งองค์จ้ะนะทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับเนาะอย่าเขินอย่าอายบางท่าน
น่ากินมากเลยค่ะ
เราไงถึงจะได้หรอกง่ายนิดเดียวมาติดพระป่าตรงนี้หนึ่งร้อยบาทรับบูชาแล้วหนึ่งองค์นะที่วัตถุมงคล
ผลไม้รวมนะพี่ ครับขอบคุณครับ สี่สิบสามกล่องร้อยพี่มาเลือกดูก่อนได้เลย รวมได้ทั้งร้านเลยนะครับพี่ ของโปรแป้งโคซองเลยนะครับพี่สี่สิบบาทสามกล่องร้อยครับทานไม่หมดแช่เย็นได้สามวันเลยพี่
ขอโทษ
สี่สิบสามกล่องร้อยพี่เลือกดูก่อนได้เลยนะครับขอบคุณครับ มาน้องพี่ข้างหน้าก็ลงได้นะครับพี่สี่สิบบาทสามกล่องร้อยพี่ อยากได้กล่องไหนพี่เลือก